ได้เว้ย
ปลายัง ปลาข้าวปลาข้าว อ๋อ
น้อย
มาแล้วมา แต่ อุ้ย
เละเลย
ได้แล้วได้คนได้กบได้ อืม กระปูน้ำได้ กระปูน้ำนี่ก็ถือว่าได้อยู่ได้ เอาพี่น้อง กระปูเนาะ
โอ้โห
ได้กระปูอีกแล้ว
สามตัวเลยนะ
มาพี่น้องมาต่อ อ่าคลิปนี้ เป็น เป็นคลิป อี พี สองเลยมาต่ออีกคลิปที่สองตอนนี้ค่อยยิงป่าบอนเก้าแหละ แต่ว่ากะพวกเฮาชีได้ย่างไปเรื่อยๆประมาณ โอ้ตอนนี้ดึกเลยเลยน่าจะอยู่ในสามโมง เออ อี พี หนึ่งจะรีท้ายตอนเจ็ดโมงนะแปดโมงมาต่อเลยตอนนี้ไป หาป่าต่อไปพี่น้อง เปิดตัวแบบใดกระปูเลยเด้ทางพุ่นก็กำลังยิงป่าอยู่ อู้
อืม มาต้องฟันไปดู
อืม สลีสิบลงลายคลิปพี่น้องคลิปละสิบนาที ถ้าจะเบิ่งยาวๆก็ต้องรอรุ่นไปคลิปที่สองคลิปที่สาม นี่เป็นคลิปที่สองที่คอยไปหายิงป่าคืนนี้ ก็ถือว่าได้อยู่เลย
โอ้
เพิ่นตีป้าได้ไหนเนี่ยป้าบ่
ป้าป้า
โอ้เบิ่งดูโอ้ยจะตีเลยเนาะ
ตีเอา
บ่ต้องยิงปลาน้อยเนาะ
น้ำตื้นๆน้ำตื้น
โอ้เอาผ้าบังมาตีเลยเด้ น้ำตื้นๆ เออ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  คักอยู่
ๆอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อืมกระปูน้ำ
วากมาเลยนะพี่น้องใส่เลยเลย
เอาเรื่อยๆเนาะ กระปูน้ำกระปูน้ำ มาเรื่อยๆกระปูในไล่ตัวเลย
โอ้ลูก ตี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 เลย โอ้เราก็เราเองเนาะ
ปลากลาง ปลากลาง
เจ้าเลยเอา
ดูฟันดูจะฟันกลับฟันกลับ
อืมพี่น้อง
ได้บ่
นั่นแหละ
และไม่ต้องที่ทางการเขียนยาเขียนเนี่ยมันที่ อืมดูสัมพันธ์ครับเลย อืม
นูนูนูพุกนูพุกห้อง
ดูบ่
อืม
อืม
ตะปูหน้านี่พี่น้อง
ได้กระปูเลย ทางนี้ก็ได้กระปูอีก นะ
บ่ไม่เลยได้เลย
สองสามตัวมีแต่กระปูเนาะมีแต่กระปูน้ำเนาะ
บ่ตรงนี้ใส่กระปูบ่เฮ้ย ป่านะใส่ตรง อาสีบ่สีบ่
เต็มหมดเลยมันมีแต่กระปูมัดเพิ่นว่า มานกระปูคือนี่ก็คือลายเลยมีทั้งกระปูมีทั้งป้านี่นี่นี่ ยิงไหม
ป้าป้าป้านี่ละ
ตียังบ่
ป้านี่แน่พี่น้อง ตีเอาหมดแล้ว ว่ามันติดปดมาเลยพี่น้อง เลย ปลาน้อย
ขาดเลย
กัดพี่น้อง
ใหญ่คักใหญ่คักปลาขาวพี่น้อง มาเลย
ตัวมากไง
คัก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 
ปัง กวนเลย ดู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  ได้เว้ย
ปลายัง ไงบ่
ไงไง
โอ้
ไง
บินบ่โอ้ ปลาขาวปลาขาว อ๋อ
โอ้ย
มาเลยมาเลย
เดี๋ยวเราเดี๋ยวคอยบังเลย
ก็คือตอนนี้อันทีมงานพวกเราเห็นปลาเลย เพิ่นว่าเพิ่นเห็นปลาคอใหญ่อยู่ในวังนี่แหละ แต่พวกเราเนี่ยจะกวนในบ่วังนี่แหละเพราะว่า เป็นปลาคอเลย ปลาคอในห้วยน้อยๆมันมีการค่อนข้างหายากเลยพี่น้อง บางทีมันสิเขาเข้าทำในเป็นแบบโพนไม้แบบนี้นะที่หกแบบนี้นะ
มุดเอาแล้วก็ใช้ได้เนาะ
อืม
นี่ป่าที่
ก็ลากลงมุกน้องเนยเดี๋ยวก็ไปเลย แบบมันก่อนสักชาไปเฮอมากาจาปานากา กระปูกระปูพี่น้อง
ให้ก็ต้องปีกันไหมฮะปองโจปองโจเลย
อันชอบ
ให้เจาะ
ไว้เงี้ยอันที่ย่วงก็กะอากาเนาะ เรียงไว้เรียง
ตอนนี้ก็คือทีมงานสลีไดกระปูนี่ไล่ตัวเลยสังเกตว่าที่เปิ้นจับเปิ้นหักก็จะเป็นกระปูได้ฮะ เป็นกระปูหนังนี่ เห็นบ่นะเปิ้นจับอีกแล้วนะกระปูอีกนะ หน้าพี่น้อง โอ้ดำเลยตัวนี้
กระปูใหญ่พี่น้องดำครับ
ยิงปลาแต่คือนี่ม่านกระปูก็คือได้กระปูลายโต เออ ได้กระปูนี่ก็คักได้ ก็ถือว่าได้กินได้อัน ปิงจี้ยังนี่แกงก็ได้เออคักเนาะ
แนวนี้แหละพี่น้องบ้านเฮาหากิน
วิถีชีวิตบ้านเฮาเนาะการหาอยู่หากินบ้านนอกคอกนาพี่น้องเอ้ย
วิถีชีวิตบ้านเฮาการหาอยู่หากินแค่นี้แหละดำรงชีวิตของคนเฮา
อืม หาง่ายกินง่ายนี่นี่นี่ปลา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  สบายบายพี่น้องอยากกินปลาก็ต้องไปหายิงหรือ เฮ็ดกินอันห้าแบบใดก็ย่าที่ว่าใดปลาก็คือเฮ็ดตอนใช้เบ็ดยังว่าไปพี่น้องเนาะ ตามวิถีชีวิตนี่ก็จะเป็นการยิงปลาอีกหนึ่งวิถีชีวิตของค่อยคอยหาอยู่หากินกับหมู่ในคืนนี้ ก็ถือว่าได้กระปูได้ปลาได้ลายอยู่ได้ทุกคน
มันต้องแช่งที่ไหนกัน
มา
Cái này chèn từ trong thủ
แช่งที่
Ừ.
ใจงาปันปนเลยโอ้ติใจช่วยชนะเนาะ
อ้าวปั้นล่ะ
ใจช่วย
เตะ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 กะ
เอ้าเหรอ
โอ้
<laughs>
โอ้ย
ลุยบ่ถึก
แหวเยอะเนี่ยเยอะเนี่ย
บ้าน
เกิดกลักเลยยาว
อากาศปุ่นนี่ในช่วงไหนนี่นี่ นี่นี่นี่
มันเปิดเปิงเหรอเออมาการเนี่ยมันเปิดเปิงคือตะก้าวเนี่ยเดี๋ยว
เนี่ยปั้นรูปั้น
ลอยเนี่ยก็ต้องกึดเลยนะ
มันไม่เหมือนกับมังดัก
เดินวัดโยลยาว
อ่ะ
ตัว
Có bây giờ cũng
หลับน้องต่อได้ แบบไปหมู่คนชง
แต่ อุ้ย
Lệ lơ.
เด้อระวังเด้อระวังเด้อ
ได้แล้วรำไรกันเลย
หัวที่ตั้งก้อหันเนาะ ปลาดุกปลาดุกพี่น้องมานปลาดุกเลย พอทงเลยนะครับประกันเลยแบบ
อืม อืม
นี่นี่ปลาดุกปลาดุกปลาดุก เดี๋ยว นี่นี่นี่ เละบริษัท นี่พี่น้องได้กระปูเลย
Đang chờ tụi này.
ผลได้กบเลย
อืม
Ôi, mình phạt.
อืม
Đại không giờ tông lo lo แล้วครบเกมเพียกันตัว ครบเครื่องพาหนะแต่ละช่วยยาเดิมนะ
Tưởng
งานงานเลย
นำเลยนะแบบปันนำเลย แต่ฮะ อ่ะ
น้ำหรือเพื่อน้ำ
Di pandang chẳng di pandang ấy.
ตอนน่ะแบบอันแลนหมุดกินรับเลยเลยปัน นำเลย
Ô, mình nghe bố nó rồi.
แบบยังลอย
ลายยังไง อืม ที่เลย
ตัวปลาที่เป็นอันนี้ที่มันห่วงมันถึง ตรงไหนตรงที่เซ่ ตรงนี้ตรงเดี๋ยวตรังเลย
Hai con một này.
อืมเดี๋ยว
Chỗ cái gì trong nhà nồng nồng nạ đào thải qua đó gì bỏ.
อืม ไม่ลงเรียงเลยเนาะ โอ้เรียง จบเกม แต่มันบ่ขาดลอย
ก็เลยกันนะ
ไว้หยุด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 โน่โน่ นี่สิ่งที่ให้มันขาดลอย
แบบบีบอยู่ศีรษะคอยสลิด
อืม ที่ที่พูดพูดพูดจะพูด จงเตี้ยแกเออ
มาเรื่องไหนหรอ
นี่มันนี่
มันไม่ใช่ เดี๋ยวมัน
นี่นี่ นี่
บ่ทันแล้วบ่ทันแล้ว อันนี้คืออันนี้คือเอา
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย ปลาดุกปลาดุกปลาดุกตอนนี้ปลาดุก พวกเราเห็นปลาดุก
ได้
ถึกเลยโอ้โห
ได้ได้นี่โอ้ปลาดุกเนาะ
จนถึกเฉยเนาะปลาดุก
แต่โตบ่ได้ใหญ่ปานใดพี่น้องเบิ่งเอาเองนะ อ๋อ
โอ้ยประมาณแน่หัวตัวนี้
บ่แม่นกลับเฮ้ย เอาไหม
ไปห้วยใหญ่เนาะ
ฮะ
นี่กระปุกกระปุกกระปุก
ปูให้กับปูให้เอากับปูให้เขา
กระปูน้ำเลย กระปูน้ำนี่ก็ถือว่าได้อยู่เลย
เอาพี่น้อง อี พี ที่สองนี่เป็น อี พี ที่สองเลยกะ อี พี ที่หนึ่งก็ลงไปแล้วแล้วก็ อี พี ที่สามมาต่อกันเลยข่อยหาปลาขึ้นนี่ก็ได้ข้าวปู เออได้ปลาปลาดุก
เรียง
แล้วมาต่อ อี พี ที่สามแล้วค่อยสิกินปลาแล้วก็สิพากันเมื่อกับทีมงานของค่อยคืนนี้ก็ดึกเลยได้
นี่เลย
ประมาณ สองสามโมงเอาพี่น้องพบพ้อกันใหม่โอกาส อี พี ที่สาม